มาแล้วจ้ารถเก๋งค่างวด สี่พัน ตลอดสัญญาที่ใครๆก็ถามหา รถเก๋งคันนี้ HONDA BRIO ปี สองพันสิบสาม ค่างวด สี่พัน ตลอดสัญญา ฟังไม่ผิดค่ะ สี่พัน ตลอดสัญญา ลูกค้าท่านไหนสนใจทดลองขับจับจองเป็นเจ้าของได้ ติดต่อได้ที่สมโภชน์สาขาบงคำทางออกอุดรไปหนองคายค่ะ ฟรีค่าจัดค่าโอนค่าพรบแถมฟรีทุกอย่างค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ ค่างวด สี่พัน ตลอดสัญญา